เทเลยนะครับ เทใส่ถ้วยเลยนะฮะ ครับแกงผักกาดนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แกงผักกาดนะครับ ใส่จิ้นไก่เนาะ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำกับข้าวเมืองเมืองกันนะครับเนาะเป็นอาหารตังเหนือนะครับ แกงผักกาดนะครับเนอะวันนี้ แกงผักกาดใส่จิ้นไก่นะครับ ซึ่งเป็นอาหารตังเหนือของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูกันนะครับว่าเราจะจัดหรือว่าเราจะ ทำจะใดนะครับ กับผักกาดแล้วก็จิ้นไก่เนาะ หลังจากนั้นนะครับเราก็เตรียมผักกาดให้ ให้เป็นชิ้นน้อยๆนะครับ ในการไซส์ผักกาดให้มันเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไก่นะครับ เตรียมให้เป็น ติ่นน้อยๆนะครับ แล้วก็พอเตรียมเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็ สามารถที่จะเตรียมเครื่องปรุงกันนะครับ เดี๋ยวเรามาพอกันนะครับ ว่าเตรียมจะได้พ่อง เรามาดูเครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงก็จะประกอบไปด้วยอันนี้เม็ดนะครับ เม็ดหอมป้อมนะครับเนาะ อันนี้บะแขวนนะครับเนอะบะแขวน ก็จะมีข้าวมิ้นครับ แล้วก็จะมีกะปิน้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมี เกลือนะครับ เกลือปรุงรสเนาะ แล้วก็จะมีหอมเตียมนะครับ แล้วก็พริกแห้งนะครับเนอะอันนี้จะไปใส่นักนะครับ แล้วก็จะมีหอมแดงนะครับ ที่เป็นส่วนประกอบนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะตำนะฮะ ตำรวมกันนะครับ โดยการที่ เราจะทำออกมานะครับ ประมาณหนึ่งถ้วยก๋วยเตี๋ยวนี่เลยนะครับ อันนี้อัตราส่วนประมาณหนึ่งถ้วยนะฮะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราเริ่มต้นทำกันจะได้พ่องนะครับเนาะ เรามาเริ่มต้นเลยนะครับ โดยการที่เราจะใส่นี่ก่อนนะครับ หอมแดงก่อนนะครับ ตามเลยนะครับ ตามหอมแดงก่อนนะครับ ต่อไปนะครับก็หอมเตียมนะครับ หอมเตียมก็เทลงไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นพริกนะครับ พริกแห้งนะฮะใส่ไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเม็ด นะครับ เม็ดหอมป้อมนะครับเนาะใส่ไปเลยนะครับ ตามด้วยบะแขวนนะครับบะแขวนนะฮะ ไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่ ขมิ้นนะครับ ขมิ้นนี้ใส่นักมันก็จะออกเป็นสีเหลืองนักลงไปนะครับ แล้วก็มีกะปินะครับตามไปเลยนะครับ ตามรวมกันเลยนะครับอันนี้ เมื่อได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เตรียมพริกไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ พริกที่เราตำนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ เราก็เตรียมไว้นะครับอันนี้คือพริกที่เราเตรียมไว้ก่อนเนาะ ครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับขั้นตอนต่อไป เริ่มต้นนะครับเราจะใช้น้ำมันนะครับ น้ำมันลงไปก่อนนะครับ น้ำมันนะฮะ นะฮะ พอน้ำมันร้อนปุ๊บนะครับ เราจะ ลดไฟลงนะครับลดไฟลงให้เหลือน้อยเดียวนะฮะ เสร็จแล้วเราก็เอาพริกแกงนะครับลงไปเลยนะครับ ผัดก่อนนะครับผัดให้มันหอมนะครับ พริกแกงนะฮะเราจะผัดพริกแกงให้มันหอมก่อนนะครับ ผัดด้วยไฟอ่อนนะครับเนอะ พอมันหอมเสร็จนะครับเราก็เอาไก่นะครับ ใส่ลงไปนะครับ นี่ก็ไก่ใส่ลงไปแล้วนะครับ เติมน้ำลงไปนิดนึงนะครับให้มัน ใส่ลงไปน้อยนึงนะครับ ทีนี้พอเราใส่น้ำไปปุ๊บนะฮะเราก็ทำให้มัน ไฟแรงขึ้นนะครับต่อไฟให้แรงขึ้นนะครับ พอไก่สุกแล้วนะครับพอไก่สุกแล้วนะฮะเราก็เอาน้ำนะครับ สองส่วนสามของถ้วยนะครับถ้วยที่เราจะใช้นะฮะ เราก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลยนะฮะ นี่เราก็เริ่มนะ เร่งไฟเลยนะครับ เมื่อไก่สุกแล้วนะครับเราก็ ลดไฟลงน้อยนึงนะครับเราก็จะเอาผักกาดนะฮะ เข้าใส่นะครับผักกาดนี่เราก็ที่เราเตรียมไว้นะครับผักกาดนี่ก็เอาใส่เลยนะครับ ผักกาดเข้าใส่ ผักกาดนี่ถ้าเราใส่เข้าไปนะครับเดี๋ยว รอสักกำนะครับมันจะหวานนะฮะมันจะ น้ำในผักกาดก็จะออกมาตัวเองนะครับมันก็จะทำให้ รสชาติมันมันกลมกล่อมขึ้นเนาะมันลำขึ้นนะครับอันนี้ก็ รอนะครับ คือใส่ตึงหอมเตรียมแล้วก็ใส่หอมแดงตัวนะครับเนอะมันมันจะลำนะฮะ บางทีเพิ่นใส่ก็หอมหอมเตรียมอย่างเดียวนะฮะมันก็มันก็จะได้รสชาติแห่งแบบหนึ่งเนาะแต่นี่ ทำแบบพื้นเมืองเอาแต่ๆนะครับอันนี้ นะฮะ พอผักกาดสุกแล้วนะครับเราก็จะ ปรุงรสนะครับด้วยเกลือนะครับด้วยเกลือนะฮะ เราก็ใส่ ใส่ลงไปนะครับใส่เกลือเกลือนี่จะไปใส่นักนะครับประมาณ เติมช้อนชาก็พอนะฮะเพราะว่าใส่นักมันจะเค็มนะครับ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะครับผงปรุงรสนี่ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ นะฮะ ผงปรุงรสนะฮะ เสร็จแล้วก็ คนนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นนั้นว่า เสร็จแล้วนะฮะปิดไฟเลยนะครับ เทเลยนะครับเทใส่ถ้วยเลยนะฮะ ครับแกงผักกาดนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับแกงผักกาดนะครับใส่จิ้นไก่เนาะ ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับแกงผักกาดใส่จิ้นไก่นะครับซึ่งเป็นอาหารตั้งเหนือเราเนาะ เราก็สามารถที่จะ เข้าครัวนะครับแล้วก็ทำกับข้าวออกมาที่เป็นกับข้าวเมืองเมือง เหมือนกับพ่ออุ้ยแม่อุ้ยบ้านเราที่เปิ้นทำให้เรากินมาสมัยก่อนนะครับเนาะ อันนี้ก็ เป็นแฮมเมนูนึงนะครับสำหรับตั้งเหนือเฮานะครับแกงผักกาดใส่จิ้นไก่นะฮะใส่ บะแขวนตัวนะครับอันนี้มันก็จะมีความหอมของบะแขวนนะฮะบางท่านบอกมักก็บ่ต้องใส่ก็ได้นะครับสำหรับบะแขวนนะครับเนาะ แต่บ่ได้ลืมนะครับหอมเตรียมกับหอมแดงเอาใส่ตัวกันตัวนะครับเน้อ เดี๋ยวผมขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับเน้อหันละก็หิวเนาะครับตา ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบตัวอย่างนะครับเน้อ ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามตัวนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้กดกระดิ่งให้กับเน้อ ปะกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ